มาเลยมาเลย
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมผีกันนะครับมึงแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ใช่ ผมชื่อวินนิ่งครับ
อยู่ป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมึงอยู่ปอะไร
ป.9ครับ
เอาดีๆนั่นแหละป.3
ป.3ครับ ครับ
กูอยู่เนี่ยครับมึงเข้ามา
ไม่หรอกครับ
เราจะ ไปทำอะไรครับ
มึงไปตุยตุดเออไปอะไรนี่แหละครับ
เฮ้ยไม่เราจะไปเช่าบ้านหลังนึง
ใช่ครับ
บ้านนั้นไม่ราคา10 บาท
ไม่ เราไปเช่าบ้านน่ะนั่นกองขยะอยู่
ไอ้เหี้ยบ้าน10 บาท อ๋อ โอเคเราถึงแล้ว
นี่
ตอนนี้4 โมงแล้ว
สี่ตีอันนี้ตี 4นะครับตอนนี้
ตีสี่พ่อง4 โมงไอ้สัตว์เดี๋ยวเถียงกู
ไอ้ก็พี่ก็จะเถียงผมด้วย
เถียงกู
แล้วกูเหมือนกัน
เออแล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บนบ้านมั้ง
เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆอ๋อ
ก็อยู่หน้าบ้านไง มันจะเอา
อย่างนี้ เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับมึงเพิ่งมาช่องกูใหม่ใจเย็นครับ
มาที่อะไร
นี่คือคลิปแรกครับที่มึงมาช่องกูวิน ไอวินตามกูมา
เราเปิดประตูบ้านไม่ได้
วิน ฮะ
เราเปิดประตูบ้าน
ก็พังดิ
พังยังไงอะ
เออว่ะพังไงวะ
ตึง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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงหลังรถมันมีคน
นั่นไงผมเปิดแล้ว
โอ้ย
ผมพังระเบิดมันผมระเบิดบ้านแล้ว
พังเหี้ยพังหน้ามึงอะ
ผมระเบิดบ้านพังแล้วครับ
พังเซิร์ฟเวอร์พัง แล้วแม่งโคตรมืดเลย
ตอนนี้ผมกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วครับ
กูก็กลายเป็นบุ บุมบองบุกกุงบุกอึงอีอึง กูตกภาษาไทยปะเนี่ย
เฮ้ยผมเฮ้ยมีชั้นสองด้วยพี่
มันมีแต่เราต้องหาไฟฉายก่อน วินอหาไฟฉาย
ผมช่วยหาชั้นสอง
กูเจอแล้ว
อยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว
เรื่อง นึงกูเปิดแสงก่อนอีเหี้ย
ไม่ทำไมผมเก็บไม่ได้อะ
มึงนี่
เก็บตรงไหนอะ
วินมาตรงนี้มาตรงนี้มันจะได้มองเห็นชัดกว่า
โอเค
ตามมา
ทำไมผมเก็บไม่ได้อะครับผู้
ไหน โอ้ยมึงนี่มา ค่ะก็กูยังเล่นไม่เป็นขนาดกูยังรู้เลย เดี๋ยวนะ อ้าวทำไมมึงหมุนหน้าจอไม่ได้
หน้าจอบัก
โอเคได้แล้ว เออได้แล้วนี่ไอ้เหี้ยมึงดูไฟฉาย ไอ้เหี้ยไฟฉาย
ไอ้เปิดคลิปอยู่
ไอ้ไฟฉายโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เปิดคลิปอยู่นะ น้องเปิดไฟ
เปิดประตูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะผมเจออะไรด้วย
ท่าน แฉลงขอ มึงเก็บยัง
ยัง ผมพยายามจะเก็บอยู่แต่เก็บ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอเคผมเก็บเรียบร้อย
เออ ที่นี่ก็ไม่ค่อยไม่
เฮ้ยผมเจอห้องแอร์ด้วย
เปิดไฟได้ด้วย
ผมชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
เปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ยเจออะไรอะเจอถ่านแต่เราอย่าเพิ่งกดเลยเพราะอะไรรู้ไหม
ถ่านเดี๋ยวแบตเรายังไม่หมด
เออใช่ถ้าบุดปั๊บคือเท่ากับว่า เปิดไฟแม่งเลย
มาไปชั้นสองมาชั้นสอง เผื่อเห็น
เออกูไม่สนใจเว้ยบ้านใครไม่รู้ไม่ใช่บ้านกู
ชุบแป้งทอด อ่ะแล้วเราเข้าบ้านคนอื่นมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
เราเข้าบ้านคนอื่นมาได้ไง
เออกูสงสัยนี่บ้านใคร
เฮ้ยอันนี้คอมเราด้วยไอ้มี
เดี๋ยวนะ มันแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวกูปรับเป็น
ชุบแป้งทอด
ไอ้เหี้ย มึงอ่านภาษาอังกฤษเป็นนะ
ไม่ออกนะ
กูก็อ่านไม่ออกชิบหายแล้ว
ผมขอซ่อนกันนะ
มันให้มันไม่ของมึงทำได้ไหม
ไม่ได้
โอ้แม่งมีแต่อังกฤษไอ้เหี้ย
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนแจ็คขังในตู้
แจ็คเหี้ยอะไรออกมา
แจ็คในเกมดอ
ดอพ่อดอหน้ามึงอะอะไรอะอ๋อ แม่งไม่เข้าใจเลยกู
มาไปอีกห้องนึงไปอีกห้องนึง
ลดแสงต่อ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยน้ำกระป๋องน้ำ
กระแป๋ง มึงกินเพื่อที่เรียกมึงเต็ม
หอมถือเฉยๆเดี๋ยว
เอ้ยเจอถ่านอีกแล้วเจอถ่านกับกระป๋องกูขอ ดี ประตูห้องอะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
ขี้ก่อนโอ้ย skibidi dop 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 เย็ดเย็ด
กับ yes yes
ยาเดี๋ยวมีคนในช่องคิดว่าพวกกูเบียว
โอเคโอเคโอเค จำไม่ได้แล้วถ่ายคลิปอยู่
เออ มันก็มีห้องนี่ว่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
มันให้ทำไรกูอ่านไม่ออกกูตกภาษาอังกฤษ
ผมมีวิธี โอ้ผิด
ทำดูดิ
ทำแบบนี้แล้วพี่บอก
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคกูแปลได้แล้วไอ้วินนิ่งให้มันให้เราทำอะไรวะเปิดวิทยุอ่ะ
นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว
Everybody ไอ้สัตว์
อย่าพูดอย่าพูด
พูดเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
เฮ้ยผมว่าขึ้นชั้นบนก่อนดีกว่าถ้าเสียงแบบนี้จบผมว่าผีมาเนี่ย
รู้ได้ไงสเต็ปเกมผีเหรอ
สเต็ปเกมผีรู้เลย ขอเข้าไปซ่อนในตู้ก่อนแล้วกัน
รอกูด้วยกูเข้าด้วย กูก็กลัวเป็น เปิด ไอ้วิน ปิดปิด
มันมีสองตู้ไม่ใช่เหรอ
กูบอกให้ปิดมึงเข้ามาอยู่ด้วยกัน แอบด้วยกันชิบหายด้วยกัน
ผมมีอย่างหนึ่งจะบอก
ว่า
ผมว่าเราน่าจะตัดคลิปไปตอนที่เจอเรื่องสนุกสนุกนะ
ไม่กูไม่ตัดด้วยเรื่องของกู
โอเค
พูดเหี้ย
ดูกล้องนี้ ดูกล้องไม่ได้อะ
ไอ้ช่วงนี้มันยังไม่สนุกเว้ย
ผมงั้นผมซ่อนในตู้คนเดียวแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยเข้าโถส้วม อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ อ๋อวิธีสอนเล่น
ก ดอ๋อ
อ๋ออันนี้ดูก็เอา
ไฟดับกูต้องไปซ่อม
ไปซ่อมเลย
มึงมีแฉลงอะมึงมีแฉลง วินมีแฉลงอยู่ ลงมาลงมาลงมา ถ้ามีตัวเหี้ยมาล่ะ ตามกูมามันอยู่นอกบ้าน
มีแฉลง
เออมันบอกมันต้องซ่อมเหี้ยอะไรไม่รู้ มีเหี้ยเอ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูบอกตรงนี้เออ
โทษทีครับกรรมการ
ใครกรรมการ
พี่ มันไปทั้งสองทางได้เว้ย
ตรงนี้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 ทางนี้เร็วกว่า เหี้ยลูกกูไม่อ่านที่ซ่อมเลยมึงไม่ต้องสนใจ อะไรของมึง
ผมก็ซ่อมอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยซ่อมยังไงวะ ก็ไม่เปิดซ่อมมึงซ่อมเดี๋ยวกูเอาไม้ไปปิดหน้าต่างก่อน
เอ้ยผมโดนช็อต
ไอ้ควาย
เฮ้ยผมได้ achievement ด้วย
ไอ้ชีเมนเร็วๆมันจะมืดแล้ว มึงโดนช็อตจนตายเหรอ
พี่มาทำแทนผม
มึงอย่าชัดมึงอย่าชัด
กกกกก
มึงดื่มทำเหี้ยเลย
เลือดผมลดอ่ะโอ้อันนี้ energy drink นี่หวะ พี่มาซ่อมให้หน่อยผมจะตาย
กูก็ซ่อมไม่เป็น
พี่ก็แค่กดอ่ะกดให้มันถูก
กดแล้วกูตายดิเหี้ย
เอาพี่ก็กดดิเผื่อมันมีถูก
มึงบ้าเปล่าไอ้ชายเป็นหนึ่ง
งั้นผมหนีก่อนเด้อพี่ไปซ่อนคนเดียว
กูซ่อมแป๊บ
พี่เอาค้อนมาจากไหน
ซ่อมก่อน
ต้องเอาไฟฉายมาส่องหน้าผีอ๋อผมจำได้เพื่อนผมเคยบอกต้องเอาไฟฉายมาส่องหน้าผีถ้าเจอผี
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นผีมันจะฆ่า
แล้ววิธีซ่อมอ่ะ
ฮะ
ไอ้วิธีซ่อมเพื่อนมึงได้บอกไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยมันจะมืดแล้วไอ้สัตว์
ซ่อมไม่ถูกแค่นั้นแหละมาเร็วๆพี่หลักซ่อมเข้ามา เข้ามาในตู้
ข้าทำเหี้ยอะไร ซ่อมรีบซ่อมไอ้เหี้ยมึงไปซ่อมข้างล่าง
ผมซ่อม ผมเลือดใกล้หมดแล้วพี่ไปซ่อมไป
ซ่อมคนเดียว ถ้ากูตายนี่คลิปจบเลยไหม
จบเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้บอกกู ไอ้ควายใครเปิดประตู
ผมไง
กูตกใจหมด
ผมปิดแล้ว
กูก็นึกว่าผี
พี่ลงไปเลย
มึงดูข้างล่างให้กูด้วย
ผมไม่กล้าผมไม่กล้าผมไม่กล้า
เผื่อมีตัวเหี้ยมา กูก็ไม่กล้า มึงไปเอาไม้มาซ่อมดิ ไอ้เหี้ยมืดก็เร็ว
ลองพี่เจอผีนะ
เจอพ่อ อะไรอะ เหี้ยอะไรอะ
ผมหิว
กูก็หิว
ออกซิเจนออกซิเจนพี่ไปเติมออกซิเจน
กูเติมไม่เป็น ออกซิ
อยู่ในข้างตอนนั้นไง
เฮ้ยออกซิเจน
พี่เติมแล้วเหรอ
ยังโอเคออกมาข้างนอกแม่งได้ออกซิเจนเลย แล้วอะไรตรงนั้นอ่ะ
ผีเหรอ
ต้องไปดูปิดไฟ อะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ ทำพ่องไอ้เหี้ย
ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เจ็บเกมผี
คุย เหี้ยอะไร ไอ้วิน
โอเค เฮ้ยต้องเติมออกซิเจน
เราทำอะไรอ่ะ
ต้องการออกซิเจน
มึงทำยังไง
ต้องการออกซิเจน เดี๋ยวครบ100แล้วผมว่าเรารีบไปกันเถอะ
เอ้ยเรามีน้ำมันอยู่
ไฟฉายผมหมด ถ่านผมหมดแล้ว
มันมีที่เติมอยู่
ใช่ใช่ใช่พาผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งมืดเร็วจังวะไอ้จะเที่ยงคืนแล้ว
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ยถ้ามันมาล่ะหนีเลยไหม
หนีเลย ผมมองไม่เห็นพี่
ระดับกูแล้ว quest ไม่ต้องทำไอ้เหี้ยจะเที่ยงคืนแล้ว
ผมว่าไปซ่อนใต้ ที่ตู้ดีกว่าเอ้ย
เที่ยงคืน ให้มันบอกให้กูเอาตัวรอดคืนนี้ให้ได้
เอาอีกอะ ชิบหายละ ผมมองไม่เห็นช่วยผมด้วย
ก็มองไม่เห็น ไอ้เหี้ย ก็ไปไอ้ก็ไปไอ้ควาย
ผมไม่มีไฟ
กูมามี หมามาแมวหมามาแมวหมามาแมว
เอ้ย
รอดไหมกู ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูขึ้นไปไม่ได้กูขึ้นไปไม่ได้ พ่อไม่ตายมึงรอกู
อะไรอ่ะ
เปิดประตู
พี่ก็เปิดดิ
เปิดไม่ได้โอเค
มาเข้ามา
เอฟเอฟเอฟรอกู
เกือบตายแล้ว
เหี้ยวะ
พี่
เหี้ยกูได้
ไปพี่ไปส่องไฟฉาย
มึงไปสองคนเดียว
ของไฟฉายหมด
ไอ้เหี้ย เอ้า ไม่ใช่กูหมดไม่ใช่กูหมด ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยวะ ไอ้เหี้ย แม่งมันไม่ได้ส่งไฟสิวันไอ้ควาย